แมวก็นอน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เล่นนะลูกเนาะ สุขภาพแข็งแรงทั้งคนและสัตว์ มันก็เป็นเรื่องดี เดี๋ยวจะเว้ามื้อฝันให้ฟัง ฝันแป๊บเดียว จักสิแม่นบ่แม่นดอก คือจั่งฝัน คือจั่งแป๊บเดียวนี่ล่ะ ฝันว่าได้ยินแต่เสียงคนเว้า ได้ยินแต่เสียงว่า ถ้าเห็นกระดาษมา ให้เอากลับคืนไปนำเด้อ 0880 ว่าซั่น เอา คือว่าจั่งซั่น เพิ่นสิมาให้โชค หรือสิมาหลอกมาหลอนกันก็บ่รู้ดอก อันนอนฝันตื่นขึ้นมา เอ้า ฝันจั่งซั่นว่าซั่นนะ ถ้าเห็นกระดาษมา เอากลับคืน อันตอนกลับหั้นเอาคืนไปนำเด้อ 0880 ว่าซั่น คือบ่พี่น้อง 16 สิงหานี่ล่ะบ่ มันสิแม่นบ่ มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 13 แล้ว ให้แม่นๆ เด้ออีหล่าเด้อ สุกๆ มันๆ เด้อ อีแม่สิพาไปทำหมันเด้อ นี่มันหลายตัว เลี้ยงบ่ไหว เกิดเป็นคนยากจนก็ช่างมัน ข้อสำคัญอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้นะลูกนะ สุขสบายอยู่ดีมีแฮงทุกคน สาธุ สาธุ ทั้งคนและสัตว์อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด สาธุ สาธุ สาธุ